เพิ่นไปหาจะไปขันเนาะ
โอ้มีแม่อีกแล้วพี่น้อง
อ่าพี่น้องวันนี้แม่เราสิ ขันน้ำใหม่สมแล้ว จะมาเบิ่งไกลๆพี่น้อง
บ่จักคือกันนะฮะ
แม่ แม่เราสิ ขันนี่ขันด้นอยู่
บ่นนก็ได้
สูตรเด้งด่วนพี่น้อง
เพราะว่าเห็นเขาเห็ดมืออื่นมือหื้อสองสามมื้ออันนี้มือเดียว
ข้อยก็บางทีก็เป็นเดือนผู้ดังคนก็
ข้อยก็แตะกี้ก็เฮ็ดเน่าเน่าเน่า
แสดงว่า
เออลองเลย
เฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่เป็น
เออเฮ็ดไปเฮ็ดไปกับ
บาดนี้ <laughs> บาดนี้ได้สูตรมาจากเจ้านางน้อยเพิ่นได้มาจากปู่บ่ปู่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้
โอ้ อืม
เบิ่งไปเด้อพี่น้องผู้ใดอยากไปเฮ็ดเนาะสูตร
สูตรมาจะฟังไทยเด้อพี่น้อง
แม่นบ่เน่าเอาไว้โดนได้
อืม เอ๊ะ ฮ้อนนะเนี่ย อืมหมอยังเนาะ ต้มน้ำใหม่พี่น้องโอ้ย
เจ้าก็ไปใส่เบ็ดกันแล้ว
หมอขึ้นกล้อง หมอขึ้นกล้องพี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวบ้านเอาหน่อไม้มาต้มเนาะ ไปต้มจำปนพี่น้อง
บ้านเอลซ่า
เบิ่งอีแม่ได้เฮ็ดอีหยังอันนี้
สบายดีพี่น้อง
อีแม่ได้เฮ็ดหน่อไม้ถุง
เฮ็ดหน่อไม้ทงหน่อไม้ดอง
เออวันนี้เอาเฮ็ดจังได๋ซะแม่บัด
บัดนี้ก็ไปต้ม
ไปต้มต้มบ่ถุงนี่เด้อ
ต้มเบิดทงเลย
เออบัดแล้วมันก็
มัน
น้ำมันออกมาเนาะ
ให้น้ำมันออกมา
มันก็
ให้มันเดือง
จืดพี่น้อง
แล้วก็ถือว่าเอาได้บัดนี้
เออมันเดืองเดี๋ยวมันจังเป็นเนาะ
ก็ อืมจั่งเป็นคันบ่เดืองบ่สุกปานใดมันก็บ่เป็น
เออมันก็สิบูดสิเน่า
สองชั้น
บ่ใส่ถุงสองชั้นพุ่นนี่
ใส่สองชั้น
อืมเฮ็ดไว้กิน
เฮ็ดไว้
ยามแล้ง
กินยามแลงเผื่อว่าอยากสุก
คือของฝากของต้อน ถุงบักใหญ่นี่แม่ได้เฮ็ด
ถุงใหญ่
บ่แม่นถุงสองโลพุ่นน่ะนี่
บ่
อืมถุงสองโลพุ่นน่ะนี่น่ะ
เออ เออ
ถุงใหญ่ มื้อนี้พี่น้อง สิมาเฮ็ดอันนี้กับเอื้อยวัน เฮ็ดฟักหน่อไม้ส้มซอยเอื้อยวันพี่น้อง อ่า อันมากใหญ่หนึ่ง อันนี้สิแกงโอ้โหแกงได้เด้อนี่นะ สบายดี
ได้อยู่ได้เห็นบ่ สบายดีพี่น้องคลิปใหม่บ่
คิดไหมคิดไหม
ลงคลิปก่อนข้าว
เออ ลงลงลง อันนี้ก็สิพากันฟักหน่อไม้ส้มพี่น้อง เดี๋ยววันสิขันหน่อไม้ส้มอันนี้ก็ได้ขอถ่ายคลิปเพิ่นคันพี่น้อง พอเฮ็ดหามันมันต้องใส่น้ำนำบ่
ฮะ
หน่อไม้ส้มนี่หรือว่าน้ำมันออกเอง
มันก็ใส่จักหน่อยเฮาก็ขันน้ำมันก็มีน้ำเอง
เออบัดเดี๋ยวเราใส่เอาใส่เบิดน้ำมันใส่กระตุกก็อันนี้
แม่นเฮาขันแล้วก็ล้างแล้วก็เซาเกลืออีกทีหนึ่งแล้วก็ใคั่น
โอ
แล้วก็ยัดใส่ถุง
ขอคั่นแล้วขอเอาแต่ตอนมันบัดนี้มันดำ
เอาแต่ตอนก็ได้
บ่
มันจะมีน้ำของมันเอง เออเราอาจจะใส่น้ำนิดนึง
มัน เออให้มันถ่วมเนาะ
บ่ต้องใส่หลาย แม่นให้มันมีน้ำท่วมสักหน่อย
คนเราใส่น้อยหนึ่งพี่น้อง
ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดดอก
มันก็เลยบ่ เออ
เห็นแต่
แต่
เห็นแต่ทางอันนั้นปู่ย่าใส่ป่านนะเพิ่นเฮ็ดจังซี้นะ
เออ บ่
ก็เลยเฮ็ดเป็นนำเพิ่น
โอ้
การนั้นก็เฮ็ดบ่เป็นตอนตอนนั้นอีแม่ก็เฮ็ดหน่อไม้ดองยามเออหน่อไม้ส้มยามใดมีแต่เน่า
อืม เออข้อยเฮ็ดหั้นบ่เน่าแต่ว่ามันอยากดำบ่ได้ใส่น้ำน้ำตัวเราคั้นอิหยังหั้นน่ะอันนี้ได้เฮ็ดเป็นบ่หน่อไม้ส้ม
มีแต่ดำ ทำไมสมเขาบ่เคยเฮ็ดให้อีแม่
บ่ มีแต่แม่เฮ็ดอืม
เฮ็ดแต่หน่อไม้ดองหั้นแหละเฮ็ดเป็นหน่อไม้ดองเอาหาที่ทงไปซื้อแล้วก็ต้ม
อืม อืมหน่อไม้ดองก็เฮ็ดบ่เป็นไปพี่น้องเดี๋ยวน้องดาสิเอาน้ำมาเทใส่นี่แต่กระด้างมันเนาะฟักบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใด
นั่นนี่
มันจะ
นั่ง
ชอบ
ใหญ่ๆเนาะ
เฮานั่งได้เด้
แล้วมันอันนี้ก็ได้
มาพี่น้องบัดนี้สามสี่ห้ามื้อซอยกันได้บาด
แค่นี้แต่อันนี้เนาะได้
มันสิค่ำเด้ <laughs> แต่ลูกอ่าลูกมือหลาย
ทำบ่ได้หน่อไม้เพื่อสิแล้วได้นี่
เออ
หรือว่าอีเมลนะไปหาผู้เดียว
มาฝาก
อืมแค่นี้แต่อีแม่ไปหามื้อนี้
ตาย อ้าวแบบไหนได้
ก็ได้มีคนซอยเฮ็ด บัดตัวนี้ทิ่มบ่นี่ก็ว่า
กินแม่สิฝากอันนี้ซอยวัน
อึบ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 
ฝากใส่อันใหญ่พี่บ่
แม่นคักซะนี่
อืมง่ายหอยใหญ่
ไง
ฝากจั่งใด
ได้แล้วของ
คักคัก
แล้วบ่ได้
ฝากอันนี้ไปเลยบ่
แม่ดีแล้วบ่ได้อยู่
บ่ให้อยู่
ฝากมันเติบบ่หรือว่าตำตำหง
ซ้ำคู่นี่แหละซ้ำเอาแล้วแต่เราคิดว่า
บางร้ายมันก็บ่แซ่บ
พอดีแซ่บ
ตำตำหงเนาะ
แม่น
ฝากทางนั้นก่อน
เออนะ
จะว่าฝากทางปลายบ่
ทางไหนก็ได้ว่าแต่ถนัด
จังว่าหุงเถอะ
เนาะ
เดี๋ยวก็จะอู้
แล้วก็ซอยจังซี่เนาะ
แม่นแต่บ่ต้องวางแรงก็ได้
เป็นไง
เอาซ้ำตอนพอดีพองามเดี๋ยวมันก็เละเอง
มันเป็นอะไรเนาะมันบ่เต็มเนาะมันเป็นแบบโค้ง
เดี๋ยวมันขันกันเนี่ยเนาะ
เป็นไม้ทำไมมันเลย
อืมมันเป็นมันเป็นใหญ่
มันก็ไม่ได้กัน
ๆมันบ่กำมันเป็นยาวเด้มันจะเป็นไหม
อ๋อมันก็
เออแกนมันบ่เอาบ่
สุดท้ายแล้วใหม่เนาะเอ้ยเนาะสุดท้ายแล้วเด้
แม่แต่แม่ไปหาทันเนาะ
ได้แล้วเบิดยากมัน
ตอนนี้เป็นใหม่เลยเด้
พักแล้วก็ละอีกจังแค่เด้อ
บ่
บ่ได้
อืม มันสิคม
มันสีดำ
โอ้มันดำ
เฮ็ดบ่อันนี้กันตำเน่าแล้วเนาะ
เขาเห็ดบ่เป็นเวลามันเป็นมันเป็นเนาๆอยู่เทิงนี่เนาะ
เอาตำเน่า
เฮ็ดบ่เป็น
บางทีก็เน่าบ่ทันแหละกินบ่ได้บางคนเฮ็ดนะ
แม่ถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็เน่าเบิด
ตัวเนาอยู่เทิงหันมันดำซื่อๆมันบ่ได้เน่ามันเป็นแบบมันบ่มีหน้าเด้
เออ เออแม่บ่ถือเกลือได้น้ำบ่ถึง
บอกว่าตัวใดกินบ่ได้มันเน่าเบิด
เออตัวใดหั่นแหละ
ถ้าเฮ็ดบ่เป็นมันสิเน่าเบิด
คันมันดำเบิดหันแม่นมันเน่า
บางที่ก็บ่เน่าบางที่ก็ดำซื่อๆแม่
ดำซื่อๆกินได้มันเป็นสี
ถ้ามันบางอย่างมันเน่าอะมันก็แบบเละไปเลย
มันอบเนาะ
แม่
ไปแล้วเนาะวันนี้
อยู่ไส
ไปได้บ่ ฮะ
มาเบิ่งให้
เออเอาเข้าไปแล้วบ่
ไปนอนอยู่บ่
ว้าวนี่เนาะ
อยู่ไปไสมาหลอด
อืม
ที่เก่าที่เดิม เอาไผยังอยู่หันบ่ซียังอยู่บ่
อืม บาซีบาวอาก้อยบาวโยบาวคำเซง
บ่เต็มอยู่หันเบิด
เด็กหน่อยเต็มย้อนเลยสิไปโพดพุ่นนะ
ป้าไปที่ทีมงานเฮา
ไปบ่ไปกินปลา
สิไปนอนอยู่ไส
เปลี่ยน
จากมือเอ้ยวัน
บ่เปลี่ยนให้ผู้ชายหนี้ไม่ยิ่งไป
เอามา
เออ
นอน
เอามามีทัน
ถ้าก็ไปอีป้าเด้ตำมาใหม่สมไป
มีปลาสมอง
ปลาน้องไอ้ดอนเด้
โอ้ยก็มีแล้วว่ะ
ฮะ
ไม่น้องไอ้รอนดิ
ต้องเรียกฮะ
อืม
น้อยให้นะหน่อย
แล้วอันนั้น หืม
จับกล่องปินไม้ให้หน่อยนะ
พอเห็นน้องเรือเราเกียร์ยัง
อันนั้นเนาะ เข้าไปแล้ววานบาทเดียวแล้ววานเนาะน้องรัดเนาะ
เออ ปินตังมาจะถูก
มันใหญ่เลยสมองอะ ตอนนั้นมันแข็งกับปลาถึง
พ่อบอก
เห็นเบิดอยู่ละ
อืม
โต๊ะหมักใหญ่หนึ่งได้ป่าแล้วนะ
โอ้มันแข็ง
มันสิเบิดเนี่ยมันเลย
ปลานี่ปลาอีหยัง
ที่สุดเบิดละ
มีดาอยู่บ่
ว้าว แต่ว่าว่าอันอยากเอาหญ้า
เขา
บอกเขาไปแวะอันนั้นวาน
ไว้
บ่แม่นดอกเฮ็ดให้มันเผานะ
บาทเดียว
เอามาลงบ่เดียว
ว่าน้ำพี่น้องในตีคลิปไปนี่
ก็บอกแต่ว่าโอ้จะงง
อยู่กับอีปานใช่แล้ว
ย่างแก
สิแกงง่าย
ง อันนี้เฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้องมาเด้อ ใครล่ะเป็นคนขันเอวันหรืออีแม่ขัน
เป็นค่อย
ตาเบิ่ง
อีแม่
จะไปหาจะไปขันเนาะ
โอ้มีแม่อีกแล้วพี่น้อง
เด้อค่ะ
ขั้นแล้วก็ให้ใส่กระเป๋าใส่ถุง
เออใส่กระตุกน้ำอ่าหมอ
เจ๊น้อยก็คัดตัวนั้นเอามาหา
ใส่ไว้คืนหนึ่งเหรอ
ย่างตัวนี้แล้วกัน
แม่น
ตัวนี้แซงอื่นจังคัน ตัวนั้นแซงว่า
นี่ก็สั่นแท้
โอ้พอดีเนี่ยสั่นเอียง
บ่ต้องเสือก บ่ต้องเสือก
หัวมันใหญ่เนาะ มันเห็นสัตว์นะ
บ่ต้องเสือก
มันหน่อยหน่อยต้องเล็บกัดออก
มันยังเห็นหัวมันดิ
จักไงบ่ใหญ่ได้หมวกกันน็อกคนถือจนว่าเจ็ดสิบเจ็ด หมวกกันน็อกคนนักนะ
หัวใหญ่ก็ได้
ใส่จะดมหัว ได้ใส่ได้
หมวกใหญ่ สาม เอ็กซ์ แอล
จะบอกว่าได้เองได้เลยช่างผมเองบ่ะ
หัวหน่อยก็ ออก
ใหญ่ว่าใหญ่
มันออกยากเด้เนาะ
มันขับบ่
มันกล้าหัวมันซุกว่าใหญ่
ออกอยู่แจแต่นี่อยู่เฮือนบ่ทันได้เฮือนบ่ทันได้แอ
ออกอยู่เทิงเรือน
คือสิหัวใหญ่เนาะแม่เนาะออกมาเนาะ
ว่า ว่า
แม่นบ่
เออพ่อผู้เฒ่าเพิ่นมาไปบ่อ่ะไปเอาพ่อเฒ่าห้าวเป็นหยังบ่ข้อยสิลองออกเองบัดได้ออกบักร่อนกับพ่อเฒ่าห้าวออกเองนี่ก็พ่อเฒ่าห้าวหมอ
เออ ออกเอง
มาเอาออก
แล้วไปใส่แล้วพ่อเฒ่า
แล้วตายแล้วเดี๋ยวนี้เราอยู่บ้านที่ดีหมอท่านหมอหาวแล้ว
ตายแล้วบ่ เออ
เออหมอตำแย
หมอตำแหน่งแล้วก็หมออันนี้
ค่ะตอนนี้ว่าไม่
ตะกี้
เก่งเบิดเออในข้าวตะกี้บ่ได้มีดอกแพทย์หมอ
แผลคุณหมอ
ผู้ใดได้ตัดใส่ให้มึงแล้วตะกี้
มาบัดนี้ว่าข้อยสิต้องออกเองห้วยบัดนี้บัดเจ็บ
มันคือสิมึนดีอึ้งเลยไผวะเหรอนะตะกี้พ่อเฒ่า
แต่เช้าฮอดค่ำฮอดกลางคืนแหละบ่ายสองบ่ายบ่ายสองบ่ายสามแหละเออบ่ายนะประมาณบ่ายแหละเฮ็ดจั่งใดเบ่งอยู่แอดแอดก็บ่ออก
เออออก
เลยบัดนี้ไปเอาหมอมาหมอบ้านหนองแหงมาเขามามาเบิ่งมาเบิ่งเขาว่าเอากดออก <laughs> ว่านี้โอ้ยแห้งคักบาดนี้เออ
โอ้ เอากดออกก้นหัว
ดีเลยอันนี้นะ
มันสุบแล้วมันบ่ออกจักเทื่อ
อืม
เฮ็ดจะได้บัด
อ้ายข่อยคือกันเอาเอาเอาตีนออก
บัดนี้ก็ เจ็บจนสิตายแล้วบัดนี้ก็
อวยใหม่นะแม่เนาะอวยใหม่
ไปอันหาหมอบัดนี้เอาเอาใส่เรือจักรหามใส่เรือจักรลงไปไปบ้านคีรี
อู้ออกยากขนาดเนาะบ่สุก
โอ้เอาไปพูดเลยวันนี้
ไปบ้านคีรีใส่เรือจักรไปขึ้นบ้านคีรีโดดหันมันบ่มีอยู่บ้านนากอกนาขาม
ให้ดู
เออ
โดดบ้านคีรียังบ่มี
บ่แม่
ฮะ
ให้ดูมันแต่ละคนบ่ได้ออกยากขนาด
ยากทุกคนหาแต่ว่ามันยากกว่าหมู่
อยากก้อนโม
ยากทุกคนมีแต่หาหมอทุกคน
เนี่ยก็มูและซื้อจือไว้
ออกยากกว่าหมู่เนาะ
แต่มันหันก็ยากกว่าหมู่แต่ก็บ่เคยแบบว่ายากคันออกอยู่เรือนเพราะว่าบ่มีรถมีลา
แต่ว่าเพิ่นนี่ได้หามไปหาหมอ
เออหามลงเรือไปหามข่อยลงเรือแล้วก็เอาไปคีรีบัดนี้ไปขึ้นอยู่บ้านคีรีไปหาโดดก็โดดลูกพ่อเฒ่าห้าวมีคันหนึ่งเบิดบ้านคีรีบ้าน
เออ เออมีแต่เราผู้เดียวมีเนาะ
เออบ้านคีรีโน่นสะบันบ้านโคกบ่มีผู้ใดมีรถดอก
อืม
รถ
แต่ข้าวแต่ก่อนเนาะ
เฮ็ดจะได้บัดนี้ไปหาหมอเขาเขาสิกบ่
ขี่เรือ
บัดไปมันพอมันสุบเลยมันบ่ออกไป
เออ
เป็นยังไงเขาก็ให้ย่างให้ย่างโอ้ยย่างบ่ได้ดอกมันเจ็บ
มันขาเนาะมันเจ็บแฮง
เออไปไสสิย่างบ่ได้หมอเขาก็คุ้มให้ย่างขึ้นห้องหมอเขาก็โจมเอาย่างขึ้นไป
อู้ทรมานขนาดเนาะ
ย่างขึ้นไปเป็นหยังจังว่า
เขาเป็นตาเบียงอยู่แท้
นั่นแหละจังหวะ
เป็นหยังจังอันว่าออกบ่ได้
อีหลีแหละเนาะคันมันออกยากเนาะว่าเนาะ
หมอเขาว่าหูกดมันสุบอยู่เห็นว่าเว้า
เออ
เพิ่นก็บอก
กดออกมาก่อน
ว่ากดสุบหมอหันว่าหมออยู่บ้านเฮานี่ว่าบาดเอาไปหาหมอโอ้ยเขาว่าสุบอีกพอมันสุบเลยเขาก็ไปจับออกบาดเดียวออก
เออ โอ้ย
เขาวิ่งเห็นบ่
เขา
เอาได้แดงไว้แล้วบ่จังสิจอย
ก็มี หมอเขาซอยเขารู้จักวิธีมันค่าอยู่ในหันมันสูดอยู่ในหันหมอเข้าไปวายน้อยเดียวมันก็ออกเขาก็ไปเก็บไปดึงในความหมายเขาไปดึงออกนะ
เดี๋ยวเล่นตาม
โอ้
คันบ่ดึงหันมันออกบ่ได้
มันบ่ออกเนาะ
เออแต่ได้ลูกทุกคนหันของมีแต่ผู้บักห่าวมาซอยซอยมีแต่ซอยดึงออก
อยู่ปากเซ่หัวอยู่หมอ
เอออยู่โรงหมอปากเซบักซุกเป็นคนแรกได้ไปโรงหมอ มาบัดนี้
คนในเมืองนี่เฮ้ยออกอยู่ในเมืองคนในบ้าน
การหันในบ้านหันเบิดบ้านบ่มีผู้ใดดอกไปออกโรงหมอหันมีแต่ออกนำเขาเจ้าห้าวคันผู้ใดยาก
อืม
อยู่แต่เฮือนบ่ได้ออกไปออกโรงหมอมีแต่บักซุกหันไปออกโรงหมอ
ถ้าเราเนี่ยแล้วก็คือสิเฒ่าแห้งแล้วเนาะ
มาผู้ที่สองก็บักโจบัดนี้
เด้บ่อยผู้ที่
บักโจลูกอันนั้นหัน ลูกอีวัดหันแหละได้ไปออกโรงหมอ บักซุกหันพอดีปีสองพันเดือนที่หนึ่งหัน
เออ
แต่ว่ามันถือวันที่สามปลาย มันบ่ถือวันที่หนึ่งคันถือวันที่หนึ่งเขาให้ร่างบ้าน
โอ
ตอนนั้นอยู่ในโรงหมอ
้
เขาก็ได้เครื่องได้แต่บักซุกหันถือที่เก้าปลายเลย
แก้ไม่เป็น
เขาให้รางวัล
เนาะ
อืม
สบายจะได้คือจะนกเกิดจริง
เออหันแหละ คันถือวันที่หนึ่งหัน
ใส่
มันถือกับป้าแน่นั้นหันไม่วันเกิดมันถือเจาะ
ใส่ อันมือเฮาเกิดกับมืออันนั้นมันจื้อบ่ได้ดอกเนาะ
เออ
เออมันจืดบ่ได้
แต่ก่อนมันบ่คือเดี๋ยวนี้
แล้วก็หมวกอะไรเนาะอยู่แต่แต่ปีเนาะแสดงว่า
จด
บ้านข่อยจื้อได้เบิดนะ
ถือแต่ปี วันที่นี่บ่ถือเนาะ
จดใส่เจียบางที
เพราะว่าข่อยยัง
วันที่
ก็เจี
มีปึ้มใบ
หันสิบ่
ยเสีย
ล้างบาปอยู่
ถือ
เออ
อีแม่ยังบอกว่าวันที่ขอยบ่ถือถือแต่ปี
ศาสนาคริสต์ เวลาเอาเด็กน้อยไปล้างบาปอยู่โบสถ์
ถือเดือนเดือนที่หนึ่ง
เขาสิจดไว้
เขาก็จดใส่ปึ้ม
แหละเดือน
เออถือ
หัวใหญ่ไว้โลด
สากล
แต่ปีกับเดือนเนาะวันที่ยังบ่จื้อ
ครอบครัวไผครอบครัวมัน
ปี
คุณ
บ่
วันที่
ไผ
คือเดือนนี้ได้เนาะ
หนึ่ง
ซักได้แนวเฮาจื้อเบิดเลย
เมื่อ
เขาไม่ทำแม่นี่พูดตอนแม่
เออ
คันแล้วมันก็ยุบได้
ลูกกันนะ
มันแช่เกลือมันก็อยู่
มันหัก
แต่กี้ต้องมาทำกัน
เฮ็ดน้อยมันก็มุนเวลาคั้น
อ่าพี่น้องวันนี้แม่เราสิ ขันน้ำใหม่สมแล้ว
ผัดหน่อไม้ส้ม
บีบหนังมันออกก่อน
ที่ค่ะอืม
ตัวนี้แม่นอันนั้นอีแม่เรา
แช่
แช่ขามคืนเนาะแช่น้ำเกลือบ่แม่
อืมแช่น้ำเกลือ
แช่น้ำเกลือขามคืนให้มันอ่อนเนาะ เวลาเราขันมันจังสิบ่หมุ่นเนาะแม่เนาะ
อืม
อันนี้สูตร
มันบ่ม่วนแล้วมันก็คาวมันก็สมโด
โอ้
มันก็มีความสม
มันกับ อันนี้เลยเนาะมันเป็นเลยมันเป็นไว้
มันจืดนะในความหมายของมันมันจืดได้
เออ
เราแช่น้ำมันออกเด้
อืม
ให้น้ำคมมันจืด
อืม อันนี้แม่นเตรียมไปต้ม ใส่เขาอันนี้นำพี่น้อง เขามา มา
ปกติแม่นเอาเข้าปลายแต่ว่าเข้าปลายบ่มี
บ่ เอาจะออก
มันบ่มีเข้าปลายก็ได้เอาเข้าเข้าเฮานี่แหละมามาล้าง บ่ได้มาได้เฮาซาวซาวน้ำ
ล้าง เออซาวน้ำ บ่ให้มันอ่อนแห้งเนาะเพราะมันอ่อนมันก็สิมุน
ซาวน้ำให้น้ำ น้ำอันนั้นหั้น
น้ำเข้า
น้ำคาวมันหั้นออก้
โอ แต่ก็มาใส่นี่
แต่จั่งมาใส่
โอ้
ความหมายก็คือล้างข้าว
อืม ด่างเขาใส่เบิดน้ำเบิดเขาเลยบ่หรือเอาแต่
บ่ เอาแต่ข้าว
น้ำมัน เอาแต่เขา
อืม
สูตรสูตรอันนี้แม่เราว่ามันได้กินไว
อืมได้กินไว้คั้นแล้วกินโลดก็ได้
ใส่ข้าวนำบ่เออพักเนาะ
ใส่เขาต่างเขามาน้ำ
เราสิบ่เฮ็ดเค็มปานใด
เฮ็ดพอดีนัวเนาะ
อืม
เพื่อเราไปตำไปแกงอิหยังแหน่หั้นเด้
โอ๊ะลืมกระถุงเนาะอยู่ในอันนั้น
ไปซ่อนหน่อย
กระทุงฮะเออมาตักหอมเลยหอมแห้ง
อ๋อแม่เนาะเป็นคือว่ามันเป็นเลยเนาะ
อืม อืม เออเอาหอมคือมันเป็นนี่มันหอมเบิ่งข้อยสิซิเพิ่นใส่เกลือเค็มบ่อืมบ่ได้เค็มปานใด
มันบ่หืนเลย
หือยำเบิ่งติก็เป็นหน่อไม้ส้ม
บ่
อืม
โอ้
นี่สิเอาลอง
เออน่ะ
ห่า
เป็นไรเนาะ
อืม
สูตรนี้กินเลย
สูตรนี้กินเลย
ใส่แซ่มีแต่แค่ชั่วโมง
แน่มันบ่อันนั้นมันบ่ทันจืดเออ
มันต้องหามคืนนำเนาะ
เออข้ามคืนก่อนคืนหนึ่งสองคืนก็ได้คันบ่มีเวลาใส่ข้าวลงไปให้มันมีความนัว
เออ
ความหมายก็ได้ความนัว
ใส่เขามาแบบว่าเอามาล้างซื่อๆเด้อพี่น้อง
อืมข้าวละ
เขาล้างน้ำแต่ก็เอามาใส่เนาะ
ข้าวละ อืม
คันเรามานี่มันสิมุนโพดเนาะแม่เนาะ
อืมคันมามันสิอืม
เออใส่ข้าวไปเนาะ
ใส่หลาย ใส่ข้าวอันนี้ซะ
ใส่พอประมาณ
เบิ่งไปเด้อพี่น้องบ่เทื่อว่าอยากเฮ็ดเนาะสูตร
เกลือ
สูตรนี้กินเลยพี่น้องอีแม่เราเฮ็ดส้มเลย
บ่
เออซิเบิ่งไหม
เป็นว่า
ชิมเบิ่งติ
ส้มเลยเด้
อืมเป็นน่ะ
เป็นแล้ว
เออ
บ่ได้ยาก
สูตรนี้กินเลย
เนาะ คักเนาะจ้ะเนาะ
ได้เด้
เออข้อยจักแหล้ว
สูตรเด้งด่วนพี่น้อง
เพราะว่าเห็นเขาเฮ็ดมื้ออื่นมื้อฮื้อสองสามมื้ออันนี้มื้อเดียว
อืม ข้อยก็
บางทีก็เป็นเดือนผู้ลางคนก็
แสดงว่า
ข้อยก็แต่กี้ก็เฮ็ดเน่าๆๆเฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่เป็น
เออ เออเฮ็ดไปเฮ็ดไปก็
บาดนี้ <laughs> บาดนี้ได้สูตรมาจากเจ้านางน้อยเพิ่นได้มา
ชินเนาะ
โอ
จากปู่บ่ปู่เพิ่นเฮ็
้
อืม
ดแบบนี้
เป็นแล้วพี่น้อง
ทางไทย
บางทีสีมันให้เราเป็นนะ
สูตรแม่สายป่าน
อื
เพราะอะไรสิ
ก็เลยมาเฮ็ดแบบนี้รสบ่เน่าจักเทื่อบัดนี้
เออ
เบิ่งไปเด้อพี่น้องผู้ใดอยากไปเฮ็
แซ่บ
สูตรมาแต่ฝั่งไทยเด้อพี่น้อง
ดเนาะสูตร แม่นบ่เน่าเอาไว้โดนได้
แต่กี้ข้อยก็โอ้เฮ็ดบ่ได้ก็เน่า
อืม
แท้แม่นข้อยบ่ได้แช่น้ำเกลือ
อ่า เปลี่ยนน้ำแล้วบ่น้องปลา
สูตรฝั่งไทยพี่น้องเด้อ
ใหม่ต้มบ่ เปลี่ยนละ มันแดงแห้งบ่เออ
ตะค่ะ เนี่ยได้สิมาเบิ่งไกลๆพี่น้อง
มันบ่จักคือกันนะฮะ
อืม ขันนี่ขันด้นอยู่
บ่โดนก็ได้
แป๊บเดียวเนาะเพราะมันก็อยากเป็น
อืม ซาวซาวซาวใส่เกลือมันเข้าเกลือ
เออหา
ซีมประมาณส่ำส้มผักนี่ก็ได้เกลือคันเราบ่อยากให้เค็ม
เออ ผักอยู่จ้ะ
คักเนาะเป็นแล้วเนาะ
บ่นัวคันใส่เกลือน้อยมันก็สิเน่า
อืม สูตรฝั่งไทย เป็นแล้วพี่น้องขันแล้วก็ใส่ขวด
บ่ได้ยาก
เรียบร้อย
อืม
มันบ่อยากผ่านก็ได้
บ่
แม่บ่อยากผ่านมันก็
นี่
ขันบ่ขันตอนมันก็บ่เหนียวแห้งเนาะ
โสดออก
อืมสีกันมันแล้วก็ ล้างตัวนี้ก็สิล้างแช่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็แช่น้ำเกลือไว้บ่
อืม
เด็ดบ่ เอออย่าเอาน้ำฝน
ป้าตัวอย่างก็แย่งก็แย่
น้ำฝนมันสะอาด
ก็งามแท้
ค่อยๆเนี่ย
อันนั้นเด้อันนั้น
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบ
อันนั้นพญานาคอยู่ในฝาตู้เย็นหั่น
ไว้เพียงเท่านี้เด้ อผู้ใดอยากได้สูตรนี่แม่นสามารถเอาไปเฮ็ดได้เด้อ
ไปต่อจากของรัฐ
บ่เฮ็ดหลายก็เฮ็ดน้อย
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญเบิ่งโฆษณาให้ NongLat เด้อพี่น้อง
เออ ทีมงานเฮานี่แหละพี่น้องพบกันคลิปไหนพี่นะ
แม่ สบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย